รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงษ์กาลัง ผอ.สกร.ระดับอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ได้ให้การต้อนรับคณะดูงาน จากสอรระดับอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามที่มาแลกเปลี่ยน เรียนรู้ณห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองน่าน วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูกศนทั้ง สิบเอ็ด ตำบลสังกัดสกรระดับอำเภอเมืองน่าน เข้าร่วมอบรมสร้างเสริมความรู้พลเมืองคุณภาพแก่เครือข่าย ประชาธิปไตยโครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดน่าน ณ โรงแรมเทวราชอำเภอเมืองจังหวัดน่าน วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวทิตินันท์อภัยรุณครูสกรระดับตำบลถืมตอง และนางพัชรพรเขื่อนจากครูสกรระดับตำบลดูใต้ นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการสัปดาห์แห่งการส่งเสริมการรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ได้รางวัลรองชนะเลิศ ณ ห้องประชุมสานฝัน ห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงษ์กาลังผอ.สกรระดับอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยคณะครู ร่วมกับเทศบาลเมืองน่านจัดโครงการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันยาเสพติด และการเล่นเกม ในเยาวชน นอกสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุรพลเทียนสูตร นายกเทศบาลเมืองน่าน เป็นประธานในพิธีและมีวิทยากรจากโรงพยาบาลน่านมาให้ความรู้แก่นักศึกษาณห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองน่าน วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเมืองน่านดำเนินการจัดสอบด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายณโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงษ์กาลังผอ.สกรระดับอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรให้การต้อนรับศึกษานิเทศ ตามคุณภาพและประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ในระดับพื้นที่จังหวัดน่าน โดยผ่านกลไกของกสจประกอบไปด้วยนางปิยนุชชัยสมทิพย์ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นางสาวภัทรานิชจันทร์อินศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นายประสิทธิ์แผ่นทองศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นางชิรยาพิชัยวงศ์ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นายภัคพงศ์ศรีหราชศึกษานิเทศชำนาญการณห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองน่าน วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงษ์กาลังผอ.สกรระดับอำเภอเมืองน่านเข้าร่วมการสัมมนาการดำเนินงานวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีนายชัยพัฒน์พันธ์ วัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานณห้องประชุมพีเรียบอลลูม โรงแรมดีเอ็มเพรส อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงศ์กาลังผอสกรระดับอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมมหกรรมวิชาการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายฤทธิเดชไตรวงศ์ผอสกรประจำจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเปิดณสกรประจำจังหวัดน่าน วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงศ์กาลังผอสกรระดับอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมงานร้อยดวงใจผูกพัน วันเกษียณและมอบของที่ระลึก และร่วมแสดงความยินดีกับคณะบุคลากรที่เกษียณอายุราชการณโรงแรมน่านตรึงใจ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุเมธ ตันตาครูกศนตำบล ได้รับมอบหมาย จากนายกิติพงศ์กาลังผอสกรระดับอำเภอเมืองน่านเข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยน เรียนรู้ และสรุปผลการสำรวจติดตามข้อมูลเด็ก และเยาวชน นอกระบบการศึกษาภายใต้นโยบาย Thailand Zero Dropout สู่การพัฒนากระบวนการทำงานระดับจังหวัดน่าน ณ ห้องประชุมสัมมนาวุฒิสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเมืองน่านดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีนายกิติพงศ์กาลังผอสกรระดับอำเภอเมืองน่าน เป็นประธานสนามสอบ และนายภัคพงศ์ศรีหราชศึกษานิเทศประจำจังหวัดน่านเป็นผู้นิเทศสนามสอบ และให้กำลังใจแก่ผู้เข้าสอบณสนามสอบโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ จังหวัดน่าน วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงศ์กาลังผอสกรระดับอำเภอเมืองน่านมอบหมาย ให้นางภวิกาดาวนันท์และนายพงษ์วิทย์วงศ์วานครูกศนตำบลเข้าร่วมการประชุมชี้แจงการนำร่องดำเนินงานเทียบระดับการศึกษาด้วยวิธีการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงศ์กาลังผอสกรระดับอำเภอเมืองน่าน และคณะครูกลุ่มงาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดโครงการสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา แนวใหม่ ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบเอ็ด คนณห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองน่าน วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกิติพงศ์กาลังผอสกรระดับอำเภอเมืองน่าน และคณะครูดำเนินการ ประเมินคุณภาพการศึกษาการศึกษาระดับชาติประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ณสกรระดับอำเภอเมืองน่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ